เหรียญที่มีราคานะครับ ตรงนี้นะครับ ยอยักษ์ต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ยอยักษ์ต้องอยู่ตรงกลางตรงยอดมงกุฎนี้นะครับ ยอยักษ์ต้องมาอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงช่องว่างๆเนี่ยยอยักษ์ต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้นะอันนั้นนะถึงราคานะครับถึงมีราคาสูงนะครับ ถึงมีราคาสูงถ้าสวยๆก็อาจจะซื้อเป็นแสนนะครับ แต่นะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยได้นะไม่เคยพบเจอว่าใครเอามาขายผมได้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ทางเพจอื่นๆนะครับ ที่เขามีกันนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่เห็นมาเนี่ยผมคิดว่า มีกันไม่เกิน100เหรียญครับ ตั้งแต่เห็นมาเนี่ยหลักสิบนะครับ มีแค่หลักสิบนะครับ ที่เขาซื้อขายกันอยู่ได้เนี่ยนะครับ ไม่เกินนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ไม่ได้ว่ามันเป็นเหรียญหาง่ายนะมันเป็นเหรียญที่มันเหรียญในตำนานหนึ่งเหรียญละกันครับสำหรับเหรียญที่เป็นยอยักษ์ตรงกลางตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ เข้าใจผิดกันเยอะเนี่ยผมบอกวิธีการดูให้ง่ายๆแค่นั้นแหละครับ ถ้ายอยักษ์อยู่ตรงกลางมีราคานะครับ เป็นแสนนะครับ แต่ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับ ราคานะครับ หลักสิบนะครับ